ครับมื้อนี้ก็มาพอละกับไร่แตงไทยคือเก่านะครับ หาอยู่หากินนะครับ อันนี้ก็ ดินหมดแล้วนะครับหนาดินผู้ใดก็อยากได้แต่หนาดินนะครับบัดนี้ก็เหลือแต่ดินดานเนาะบัดนี้ก็บ่มีคนอยากได้ บัดนี้มันก็เจอวิชามารนะครับบัดนี้ต่อไป เอาดินนี่ยัดพื้นก่อนนะครับ ผักซีโรยหนาครับ อันนี้ให้น้องมาลองครับเบิ่งได้นี่ เดี๋ยวถ้าถามเขานะครับ เสี่ยโจ้มาจากนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ชัยภูมิเด้มันนครสวรรค์ภาคกลางเลยครับ เดี๋ยวถ้าถามเขาเบิ่ง รถมันเป็นยังไงครับ มากที่รุ่นเนี่ยแจกก็ใส่มากที่กันนะครับเด็กน้อยคือกันครับหัวรหัสซื้อกัน หัดเล่นงานนะครับ อันนี้ใส่ เมกานะครับคัสซีนอก175 5สูบนะครับ ประมาณมันเป็นรถเครื่องรถพ่อกระเทินไหมครับอย่าไปดังเครื่องรถดังว่องว่องว่องก็บ่เครื่องรถเสียงรถหกสูบนะครับ ฟังเสียงมันก็ยังมันแบบสูบมันหายมันเดินบ่เสมอกันนะครับ อ๋อนี่ก็ มื้อนี้ก็เป็นบ้านะครับ เติมน้ำมัน1,000ครับ <laughs> เงินเก็บค่าเที่ยววันใดก็เติม1,000นะครับ อันนี้ก็ใส่ดินงามๆโอ้ใส่ดินงามเนาะ เพียงแด คือคันอยู่บ้านวะ เอา โอ้ยเอาซ้ำนี่แหละสัน ฮะ หมวดมันบ่ทันได้สุดเด้น่ะ เรียนหมวดบ่ได้สุดเด้น่ะ
อันนี้โมได้
บ่รู้ หมุนมาฟังนั่งเผียอันแรกๆเผียยังค่อยไว้ เดี๋ยวนะครับให้ลูกน้องครับลองเบิ่งนะครับ อันนี้ลองหมวดนะครับ มันก็รถเก่าเนาะ ลองหมดแล้วครับลองระบบ ให้มันลองตักเหรียญมั้ย เป็นไง
โอ้ยเดี๋ยวกล้องมาใส่เลยเว้ย
เนี่ย
เบาดีปะ
แม่นบ่
เบาดีปะ
เบาดีเห็นวะ ฟ้าวครับบ่ ฟ้าวครับบ่
ลุงพลไปหยัง
อุ้ยดับไปก่อนน้ำมันไหล
ผู้ใดก่อน
เดี๋ยวฉีดเดียวน้ำมัน
เอาไม่ยังขาด
รถเปิดประตูครับนะครับเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยหรอกครับซุ้มหกล้อหกยังนะครับ
เอา
เดี๋ยวถ้าฟังน้องเขา
รถมันยืมรถนี่ล่ะ อยู่บ้านก็ มีคนมาเอาดินไม่ชาติตักเบิ่นๆอยู่
เบือเป็นไหนเป็นไหนลองเบิ่ง
โอ้มันเบาดีแล้วมันไวดี
เห็นปะ
เอากล้องมาใส่ขนาดนี้
เดี๋ยว แต่ว่าอัน ตัวมีอันนั่นวะ อันนี้อันออโต้คันเร่งก็ใส่ได้เลย
บ่กล้องมันบ่มีปรับออกเบิดแล้วอันมอเตอร์คันเร่งมันออกเบิด แต่ว่าใส่ก็ไว้เด้อน่ะ
ไว้แล้วเนาะคันเร่งเคียงเนาะก็แต่ว่าเคียงมันก็เบา
บ่ถ้าเย็นๆนี่มันบ่ไหวเด้
บ่
ถ้าความร้อนขึ้นปั๊บนี่ ไหวกว่าเก่าบัดนี้
บ่ เดี๋ยวไปเอามาให้ ผู้ใดผู้ชาตักดินอยู่บ้านบ่ เพิ่งอีกเก็บบ่อให้เขาอีกนี่เคลียร์บ่อเก็บ
โอ้มันก็ต้องเก็บให้เพิ่นด้วย
ยังงานแล้ว ตอนนี้ได้มาลอกเอาออกเหมือนละดินอยู่เลย
ไปเคลียร์ๆเพราะมันนั่นซื้อเวลานั่นก็มาเอาอีกคือเก่าเนี่ย
มาเอาอีกเหรอ
มันได้อยู่สั่น
ได้อีกอยู่ดอกอีก300รถได้บ่ เมตรหนึ่ง ต้องได้แม่เนาะ
ได้หวะ
อีก300เที่ยวเนาะ